พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดีโอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์
ครับ ครับวันนี้เราก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ซึ่งก็เป็นตามนโยบายของส่วนราชการเรานะครับของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่จะได้มีการส่งเสริมเรื่องนี้นะครับ ซึ่งวันนี้อำเภอไชยปราการเองนะครับ ก็ได้มาเริ่ม kick off นะครับดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ของวัด วัดสันทรายนะครับตำบลศรีดงเย็นนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบกราบ ขอบพระคุณนมัสการพระคุณเจ้าพระวรสุเขตด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ วัดนี้ก็ได้มีการดำเนินการทำมานานแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นการร่วมกันตามโครงการบวรที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลศรีดงเย็นนะครับ มีการทั้งฝ่ายทางวัด ทางบ้านและส่วนราชการได้มีการดำเนินการกิจกรรมมามากมาย แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ถือเป็นบ้านศีลห้าด้วยนะครับ ที่มีความอบอุ่นนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับเราก็ได้มา kick off อีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งเจ้าจะมีการขยายไปในทุกพื้นที่ของทุกตำบลนะครับ ทุกวัดนะครับ เพื่อเป็น ความสุขที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เราก็ได้น้อมนำ แนวพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพนะครับ ก็ได้ได้มาทำโครงการนะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เรื่องของการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับในการที่จะสร้างความมั่นคงอาหารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตามที่ข้อห่วงใยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับที่รับสั่งให้ทางกระทรวงมหาดไทยมาสร้างความมั่นคงอาหารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ นะครับสุดท้ายเดี๋ยวคงก็ต้องขยายไปในทุกพื้นที่นะครับเพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของพี่น้องประชาชนนะครับก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนที่ได้มาช่วยกันขอบคุณมากครับครับ
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่
มหาไทยเพื่อคนไทย พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดี
โครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขนะซึ่งก็เป็นส่วนที่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของหมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ทำให้วัดประชารัฐสร้างสุขก็เป็นงานที่เราทำเป็นการขยายต่อเนื่องผลมาจากการที่เราดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งก็ทำให้การทำงานนั้นเป็นไปโดยราบรื่นนะโดยหลักของวัดประชารัฐสร้างสุขการใช้หลักของห้าสอในการดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งทางวัดก็ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกับเครือข่ายที่เรามีอยู่หลากหลายเครือข่ายทั้งเครือข่ายในส่วนของภาครัฐและก็ภาคของเอกชนแล้วก็เครือข่ายของมูลนิธิต่างๆที่เราได้ร่วมลงมือทำซึ่งจากการที่เราดำเนินกิจกรรมต่างๆก็การที่เราจะหาเครือข่ายในการที่จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมโดยมีวัดที่อยู่ในตำบลวัดที่อยู่รอบข้างที่เราสนิทคุ้นเคยก็ชักชวนกันมาร่วมทำกิจกรรมเพื่อที่จะขยายเครือข่ายแล้วก็ทำให้วัดประชารัฐสร้างสุขก็สามารถขยายเข้าไปสู่วัดวารามต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นในสังคมในชุมชนของเราให้อยู่กันอย่างมีความสุขมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นคือสิ่งที่ได้ดำเนินกิจกรรมในทุกๆส่วนของกิจกรรม
บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
พังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดีโอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่อง
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลาย